สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการถ่ายรูปมันมีอะไรบ้าง ทุกคนพวกเรามาเปลี่ยนผีให้เป็นคน แล้วก็เรียนภาษาจีนในเวลาการถ่ายรูปด้วย
哎，帮我拍照，帮我拍照。
帮我拍照，帮我拍照。
直的，直的，横的，横的，直的好看还是横的好看？
横的。拍直的，拍横的，拍直的，拍横的。看镜头，看镜头，看镜头，不是看男人。看这里，看镜头，看这里，看镜头。好，来笑一个。笑一个，笑一个。换动作，换动作，换动作。换动作，换动作。来，文青，文青，
文青怎么做？
看远方，看远方，被偷拍，被偷拍，自以为好看，自以为好看。พอแล้ว พอแล้ว 够了，够了，够了。看远方，看远方，来，文青，文青，来，文青，文青。
我太胖了，这一张。
好，
我扎眼了，这一张。
好，
我有双下巴，这一张。
没问题。再一张，再一张。Attitude, attitude, strong, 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 strong。รู้สึกยังไง ถ้ามีคำถามก็เม้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามที่เกี่ยวกับการเรียนภาษาจีนเนี่ย ทางเราก็มีไลน์ให้ทุกคนแอด แล้วก็เราก็จะตอบคำถามที่เกี่ยวกับการเรียนภาษาจีนฟรีเลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ โอเค วันนี้ก็เท่านี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย